สวัสดีค่ะแฟนๆช่องข่าวเด่นหวยดัง วันนี้ทีมงานก็มีแนวทางเลขเด็ดมาฝากคอหวยกันอีกเช่นเคยค่ะ เลขเด็ดแก้บนวัดดอนใหญ่ เลขธูปเสี่ยงทาย ลุ้นรวย สิบหก มีนาคม หกแปด เหลือเพียงอีกหนึ่งอาทิตย์เท่านั้นนะคะสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคมกันแล้ว เชื่อว่าตอนนี้คอหวยทุกท่าน ต่างก็คงกำลังตามหาแนวทางเลขเด็ดกันอยู่ ไม่ว่าจะเป็นจากเหล่าคนบันเทิงสำนักป้ายหวยต่างๆ หรือจากสื่อสังคมออนไลน์ โดยที่วัดดอนใหญ่ จังหวัดปทุมธานี ได้มีประชาชนเดินทางมากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และแก้บนขอโชคขอลาภจากท้าวเวสสุวรรณ โดยนางสาวพิมพ์ฉัตรและนางสาวรุจิ ได้นำน้ำดื่ม หนึ่งร้อย แพ็ค ข้าวสาร หนึ่งร้อย กิโลกรัม พร้อมเครื่องเซ่นไหว้มาแก้บนท้าวเวสสุวรรณ หลังประสบความสำเร็จ โดยบอกว่าตนได้มาขอพรท้าวเวสสุวรรณ ขอให้กิจการประสบความสำเร็จ และวันนี้กิจการก็ประสบความสำเร็จแล้ว ได้ยอดตามเป้าที่หวังไว้ ก็เลยมาแก้บน ส่วนนางสาวรุจิก็บอกว่าตนเองมาแก้บนท้าวเวสสุวรรณ เพราะตนได้โชคใหญ่ตามที่ขอพรไว้ และก็ได้จุดธูปเสี่ยงทายได้เลข สี่หกศูนย์ ด้านนายถาวรและนางสาวนฤมล สองสามีภรรยา ได้บอกว่าไอ้ไข่ให้โชคตนและแฟนเป็นครั้งแรก ก่อนหน้านี้เดินทางมาที่วัดบ่อย แต่จู่ๆเหมือนมีอะไรดลใจให้เข้าไปหาไอ้ไข่ ทั้งที่ไม่เคยเข้าไปหามาก่อน จนกระทั่งได้โชคจากไอ้ไข่ ได้รับโชคมากกว่า ห้าแสน บาท ดีใจจึงได้นำประทัด หนึ่งหมื่น นัด และไก่ปูนปั้น น้ำแดงขนมมาแก้บน โดยได้นำเลขปลายประทัดที่จุดได้คือ สามห้า และ แปดสองสาม นำไปเสี่ยงโชคต่อไป อย่างไรก็ตามเลขดังกล่าวเป็นเพียงแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณ ขอให้ทุกท่านโชคดีรับทรัพย์ในงวดวันที่ สิบหก มีนาคมค่ะ